ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง กลับมาอีกแล้วจ้ะกับสาวไทยไกลถิ่น by เล็กสวีเดนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ไอ้กะมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะจ้ะพี่น้องอาจสิเป็นวันหยุดของอ่าพี่ๆน้องๆหลายๆคนเนาะจ้ะพี่น้อง ปกติเล็กก็หยุดจ้ะพี่น้อง ปกติเล็กก็หยุดแต่แต่อาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้เล็กอ่าเสาร์เสาร์เสาร์นี้กับอาทิตย์นี้ก็ได้เฮ็ดงานจ้ะพี่น้องจ้า บาดนี้ <laughs> พี่น้องจ้า โอ้ยพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานละจ้ะเล็กเล็กเฮ็ดงานสวยจ้ะพี่น้อง นี่ก็คืออ่า การใช้ชีวิตอีหลีจ้ะการใช้ชีวิตของไอ้ไอ้สาวต่างแดน สาวต่างแดนคือจั่งเล็กเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเล็กต้องย่างจ้ะพี่น้องย่างจากบ้านจ้ะพี่น้องเพราะว่าอ่าเสาร์อาทิตย์รถเมล์บ่มีเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเสาร์อาทิตย์รถรถเมล์บ่บ่มีผ่านผ่านไอ้ไอ้หน้าบ้านเล็กเนาะจ้ะ อ่าเล็กก็ต้องย่างประมาณประมาณห้าโลได้จ้ะห้า สี่ห้าโลได้จ้ะเพื่อที่สิไปขึ้นรถเมล์อีกเมืองหนึ่งที่ว่า ปกติแล้วอะทุกเช้าพ่อใหญ่เลาสิไปส่งเล็กหม้องหม้องป้ายรถเมล์เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะป้ายรถเมล์แต่ว่า พ่อใหญ่เลาไปเฮ็ดงานล่ะจ้ะพี่น้องพ่อใหญ่เลาเฮ็ดงานแต่เช้าจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะมันก็เลยกลายเป็น <laughs> ถามว่าถามว่ามันลำบากบ่รถมีจ้ะพี่น้อง รถมีอยู่แต่ว่าบ่มีปัญญาขี่จ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันมันบ่มีใบขับขี่จ้ะพี่น้องใบใบขับขี่บ่มีเล็กก็ต้อง เล็กก็ต้องได้ได้ย่างล่ะจ้ะพี่น้องย่างย่างจากบ้านไปขึ้นรถเมล์อีกเมืองหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ดีดีจักหน่อยแหน่จ้ะพี่น้องดีดีจักหน่อยแหน่มื้อนี้อ่าอากาศอากาศบ่หนาวปานใด แต่แต่คำว่าหนาวหนาวมันก็แตกต่างกันเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ได้ร้อนบ่ได้คือบ้านเราน่ะจ้ะแต่แต่ว่าแดดแดดออกอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าแดดออกอยู่แต่ก็ติดลมก็สิมีเย็นเย็นจักหน่อยก็ อ่าบ่มีทางเลือกนะจ้ะพี่น้องจ๋าบ่มีทางเลือกก็คือ อ่าชีวิตต้องสู้ต้องสู้ต่อไปล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าถ้าเรา ถ้าเล็กบ่ไปเฮ็ด ถ้าเล็กบ่ไปเฮ็ดก็คืองานมันก็หายากเราก็เราก็ย้านเพิ่นถ้าสมมุติเราบ่ไปจั่งซี้ก็ย้านเพิ่นหาคนใหม่มาแทนเราคือกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเราก็ สู้สู้ไปจ้ะพี่น้องสู้ทนเอาจ้ะพี่น้องทนเอาทนอีหลีจ้ะ <laughs> จ้าไอ้ไปย่างเป็นหมู่เล็กแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าย่างเป็นหมู่เล็กเดี๋ยว อ่าประมาณสี่ห้ากิโลเดี๋ยวเล็กก็สิอ่าออกไปก่อนเวลาจ้ะพี่น้องเพราะว่าเที่ยสิย่างฮอดเนาะจ้ะพี่น้องก็ย่างเล่นไปเรื่อยๆ อ่าสี่ห้ากิโลนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็สู้ๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเล็กถ่ายอ่าภาพบรรยากาศรอบๆมาให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> สู้กันไปจ้ะ ต้องใส่เสื้อสองชั้นจ้ะพี่น้องใส่เสื้อสองชั้นเพราะว่าเพราะว่ามันเย็นจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่เสื้อสองชั้นเสื้อชั้นเดียวเอาบ่อยู่จ้ะถึงสิแดดถึงสิแดดก็ได้นะจ้ะพี่น้องเพราะว่า อ่ามันมันเย็นจ้ะพี่น้องเที่ยสิย่างไปฮอดเนาะจ้ะ สี่ห้ากิโลมันก็บ่ใกล้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> <laughs> ย่างจากนี้ไปขึ้นรถเมล์ก็เมื่อยพอแฮงแล้วไปย่างเบิดมื้อเบิดเว็นเฮ็ดงานอีกจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ล่ะชีวิต <laughs> ชีวิตมันบ่ได้ง่ายจ้ะพี่น้อง แต่เราพยายามเฮ็ดให้มันเฮ็ดให้มันม่วนจ้ะพี่น้อง มันมันมันเลือกบ่ได้จ้ะพี่น้อง อันมันมันบ่สามารถเลือกได้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่เราก็สู้ๆกันไปจ้ะ สู้ <laughs> สู้เพื่อวันนี้และวันต่อๆไปและวันข้างหน้าของเราเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เสื้อสองชั้นยังสิบ่อยู่อยู่เด้จ้ะพี่น้องจ๋าเสื้อสองชั้น <laughs> เสื้อคู่ชีพคู่ชีพเล็กจ้ะพี่น้องอุ่นอยู่จ้ะโอเคจ้ะพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวไปใส่ <laughs> เดี๋ยวไปใส่รองเท้าโอเคจ้ะพี่น้องไปลุยลุยสู่สู่งานสู่การต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องอ่าก่อนก่อนสิไปก่อนสิออกออกเดินทาง <laughs> ก่อนสิออกเดินทางกะอ่าเล็กขอขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะพี่น้องอ่าทุกกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่าพี่ๆน้องๆที่เข้ามาหาเล็ก เดี๋ยวเล็กสิอ่าทยอยกลับไปหาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ากะทยอยคอยไปอ่าพี่ๆน้องๆที่ตกหล่นเล็กก็พยายามสิเข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งซ่าแน่ก็อย่าฟ้าวน้อยใจเด้อจ้ะพี่น้องจ้าโอเคจ้ะพี่น้องไป เดินเดินดง <laughs> เดินดงพงป่าจ้ะพี่น้องสู้ไป โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะท้องฟ้าสดใสจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ย่างย่างย่างจ้ะค่ะพี่น้องย่างได้ยังทันได้เคิงทางเลยจ้ะพี่น้องจ้ะย่าง <laughs> ย่างเล่นๆไปจ้ะพี่น้องจ้ะย่างเล่นๆไปเบิ่งพี่น้องจ้ะเบิ่งไอ้ไอ้นี่เบิ่งเดี๋ยวไอ้เล็กสิให้เบิ่งน้ำเลยจ้ะพี่น้องย่างมาฮอดนี่เย็นเย็นจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยได้ประมาณครึ่งกิโลจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> โอเคจ้ะพี่น้องเดินลุยต่อไปจ้ะพี่น้องจ้ะเดินต่อไป <laughs> บ่ว่าดอกเนาะจ้ะพี่น้องอ่าย่างไกลก็ได้แต่ว่าขออย่างเดียวอย่าฝนตกกลางทางเนาะจ้ะพี่น้องจ้าฝนตกกลางทางนี่บ่ไหวเด้เนาะพี่น้องจ้าตายแท้เบิ่งทรงเบิ่งทรงคือฝนสิตกนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้าโอ้โอ้ยตายตายตายขี้ไล่ก็ไปไอ้ให้มันให้มันถึงหม่องไอ้อิหยังก็ไอ้ไอ้รถบัสจอดแน่เนาะพี่น้องจ้าฟ้าวย่างก่อนบาดนี้ย่างจ้ำอ้าวก่อนพี่น้อง อีกหนึ่งกิโลจะถึงป้ายรถเมล์จ้าทุกคน <laughs> เล็กใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วค่ะ <laughs> แต่ขาเริ่มอ่อนล้าแล้วค่ะ ขาเริ่มอ่อนล้าแล้วเดินมาสี่กิโลค่ะ สี่กิโลได้แล้วเหลืออีกหนึ่งกิโลค่ะ เดินต่อค่ะทุกคน <laughs> สุดยอดเลยปวดขาแล้วตอนนี้จ้ะพี่น้องจ้ะโอเคจ้ะคลิปนี้เล็กกะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะสู้ๆกันไปเนาะจ้ะพี่น้องสู้ไปกับอ่ามื้อนี้แล้วก็วันต่อๆไปเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะคือ <laughs> คือทุกคลิปที่เล็กเว้าเนาะจ้ะอ่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดวันต่อไปมันจะเป็นยังไงก็ไม่เสียไม่เสียใจไม่เสียดายเพราะว่าเรารู้รู้ตัวดีว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะคะโอเคค่ะ เล็กเป็น กำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้ๆต่อไปค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบาย
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees.